สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้มารีวิวเหรียญนะครับ มีมาแบ่งปันเหรียญนะครับ แบ่งปันวันละเหรียญนะครับ เอาเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ <laughs> เอาเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ แบ่งปันวันละเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้มีเหรียญอะไรมารีวิวแบ่งปันนะครับ ก็รับชมแล้วได้ความรู้ได้ข้อมูลด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ลองไปค้นหาดูที่บ้านนะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็สามารถขายได้จริงนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญก็เน้นติดต่อทาง ไลน์นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าซื้อเหรียญเน้นติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย มาหนึ่งเหรียญนะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องสักหน่อยนะครับ ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องหลักอัปโหลดคลิปอยู่นะครับ วันนี้มาใช้เครื่องสำรองขายเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบพระเศียรเกือบตรงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้ยังสวยนะครับ ยังยังยังแบบไม่ได้สึกไม่ได้อะไรมากมายเลยนะครับ ให้ให้พิจารณาดูก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าขายของอีกนะครับ เน้น พิจารณาตามคลิปนะครับ พิจารณาด้วยตัวท่านเองเลยดีกว่านะครับ อ่า ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เป็นลักษณะของพระเศียรเกือบตรงนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ แบบนี้ก็หายากนะครับ อ่านานๆจะมาแบ่งปันสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ขายเหรียญละ เก้าร้อย บาทนะครับ อ่าแบ่งปันนะครับ แบ่งปันวันละเหรียญนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ เหรียญนี้ เก้าร้อย ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้นะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ หายากนะครับ นี่รับ แบ่งปันนะครับ เหรียญนี้ เก้าร้อย บาทนะครับ สภาพยังสวยนะครับ สภาพยัง พิจารณาตามสภาพดีกว่านะครับ ตามตามคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ต้องการก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ ใครที่ไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปละกันว่ามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เก้าร้อย บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ